สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครูหยามาถวาย พระพุทธรูปปางนาคปรกกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่สระตา นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสถานที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์และสงบร่มเย็นนะคะ เหมาะมากที่ท่านจะ ได้มาอยู่ตรงนี้ แต่ก็ยังไม่เห็นมีพระพุทธรูปปางนาคปรกด้วยนะคะ เพราะว่าพุทธรูปปางนาคปรกเป็นพระพุทธรูปประจำวันเสาร์ ซึ่งเป็นวันเกิดของคุณยายเองนะคะ นี่นะคะพุทธรูปปางนาคปรกที่จะถวายไว้นะคะ ที่สระตาในวันนี้ที่กับแม่ล้อมนะคะ ทำขันห้าขันแปดถวายนะคะ ท่านสถิตอยู่ที่นี่นะคะ อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะตรงนี้ เอา
อืม
ใส่
อื
วางข้างกันนี้ก็ได้นะ
ม จ้า
คนละข้าง
คนละข้าง
เอาแม่วาง มา ให้เสมอกัน
แค่แต่จับก็พอไม่ต้องยกหรอก
โอ้จับเอาไม่ล้มช่วยจับ
เดี๋ยวจะอัญเชิญเทวดามาก่อนนะ
เธอโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าจะขออาราธนาเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินตลอดลงมาถึงภูเขาเหล่ากา สะ โบราณแห่งนี้ จงดลบันดาลประทานพรให้ข้าพเจ้าทำกิจการใดจงสำเร็จสำเร็จด้วยเถิด
สาธ
สาธุ
ุ สมหวังทุกประการ
สัพเพกาเมจะรูเปคิริสิขระตะเตจันตลิเควิมาเน
ไหวแม่
ทีเปรัตเทจะคาเม ตรุวานะคะหะเนเคหะวัตุหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยคะคันธพนาคาติทันตา สันติเกยังมนุวาราวาจานังสาทโกเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลหยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลหยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลหยัมปทัน ตา
สา
สาธุสุสมทีจุบุตรดาเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน
ธุ
พญานาคราชหนึ่งนี้ สมัย โปรดลงมาประทานพรลงมารับของถวายจากลูกหลาน คุณเจ้าก็ สัตว์เมรุ คุณเจ้าคุณครูชัชยภักดิ์พิกุลทองและคุณแม่ลี
แม่ล้อม
และก็แม่ล้อมแล้วก็
แม่
ก็
หนู
อ้วน
น้องอ้วน
อ้วน ได้มาเอาของมาถวายแล้วก็
มาสักการะ โอ้ยยายโอ้ยตาโอ้ยบอง
ให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้า
ภูมิเมียนมุกโรคาได้เลย
ได้ อัญเชิญมาก็ขอให้ รับ
โอ้ยชุกไอ้เรียกมารับ
ของที่ข้าพเจ้าถวายด้วยเถิด
โยเด้ อแต่ทำได้อยู่โยลเอ้ย
สาธ
โอ้ยุโกนเจ้าพลืมมุกพลืมมัดอายุเว้นกำแพงเจินโรคภัยไข้เจ็บไม่เกิด โอ้ยโกนเจ้าเม่นเรียบท่มชกท่มท่มพองหน้าตาใหญ่เอ้ย
นั่นซะบอก
เอาทีนี้ก็ถวาย
อืม
นะโมเมพระภูมิเทวานังทูปะทีปะจาปุพังสกการะวันทนังสูปะพยัญชนะสามปันนังชาลีนังโภชนานังอุทกังวรังอาคันชันตุปริปุญชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวามหิทริกาเตปิอมหีอนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจะ นี่คนเจ้าโย
อยู่
พระ
บ้านช่วย
ปางนาค
พระนาค
ถวาย
ปรก
ปรก
และก็พร้อมด้วยท้าวเวสสุวรรณมัวออย
หนึ่งท้าวเวสสุวรรณ
โนนุสตาออยปกปักรักษา
รกแตรโกนเจ้าบ้านปฏิบัติประจำ
สกแสรนยืงคนเจ้านามัวหรือนามัวก็ออย
และบนสรก
ปกปักรักษาคนเจ้ากรุกเนี่ยให้นี่คนลูกครูบานโยมมาถวายไงแน่
กินเธอบนลูกครูมาถวายเฮ้ยเกิดพลือมุกพลือมัด
ออย
สม
สุขภาพ
โนนุ
อย
แข็ง
แตร
พลืมพลืม
แรง
สมัยโชคไอ
โรคภัยไข้เจ็บไม่
มีแต่ความสุข
เลีย
เกิดมีความ
ความเจร
เมียนแต่ความ
สุขก้าวหน้
ิญ
โศกไม่เมียน
า
ครบเนี่ย
โรคภัยไข้เจ็บดังมัวหนึ่งแตรให้
ចង់បានអី ក៏បាន ដូចใจปรารถนาเมีย ផល
รามัวส้มก็อ้อยบ้านเดี๋ยวจะปรารถนาอ้อยระเบยระบือลือซาดังสดายกลบจีค่ะ
ไม่ ចេះកុហក ចេះអី បែ បឺលឺឈ្មោះបោះ សំលេ ង
โอ้นุ สัตตา ศักดิ์สิทธิ์นาส้มสเดกบาน
សាតាកណោ សាតាកណោសុំអីក៏បាន សុំអី ក៏បាន
สมเอกบานสมเอกบาน แต่คนเจ้าทา
កូនចៅ
ถวายเฮยก็อ้อยคนเจ้าเตรางวัลที่หนึ่ง
អូយត្រូវឯងណាកូនចៅ
ทางบ้านบ่อนี่ส้มนี่ส้มเฮ้ยนี่สาธุ
តាម ថាអីទ េ អោយ ឯង
สา
អោយមណាក់ពីស ន្លឹក
สาธุ
ธุสาธ
ណាក់ពី សន្លឹកឲ្យបានរាល់ គ្នា
สาธุ
ุ
ហើយសាធុតាមទុកទេតាអោយឯងចៅ
จ้า
យាយក៏អោយអោយតាំងមកបុនញាក់នេះក៏បានបុនញាក់ទៅเด้อណា
<laughs>
เตรียงออล
អាណាក្រ ក្រ ចិត្តកបាក់ទុយវេទនាសា
สาธุสาธุ
ធុ
អ្នកមកឲ្យបាន
สาธุ
គល់ គល់
យកធំ ធំសិនយកគល់ គល់អា
นะ
กวลทมทม
4នាក់ អាក្រយក៏ឲ្យកន្ទុយជាអាឡានក៏បាន
นี่ก็ขันห้าขันแปดโยม
ចា
ถวาย
សាធុ ថ្វាយ
มัน
ส
ลูกมี
អស់ហ
าธ
มินทามา ដល់ក៏ ទម្លាក់ទុ
ើយ លោកគ្រូ មិនមាន ទេ
ุ
កទម្លាក់ទុកទៅเด้อใจ
បានរៀបអុយហើយហើយមួយដេញក្រេវរៀបដាក់លឿន មកហើយផង
ภูมิเทวานังทูปะทีปะจับปุพังสการะวันทนังทูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวรังอาคันชันตุปริปุนชันตุสัพพทาหิตายะสุขายะสันติเทวามิหิตริกาเตปิอัมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
សា
สา
ធ
ธุสาธุบริวารมารับมาตุตูล
ុ មករាប់ មកឈង
น้ำ
កូនចៅបានធ្វើ ថ្វាយហ
ตึกพักนี่ตึกกระหอมตึกซอ
ើយ អើយ
น้ำนม
បាត់បូតហូតហៀរហ
ถวาย
ើយតាយាយ
เจ้าที่เจ้าทาง พญานาคราชได้แตร่ได้ทำไมกิทาเนาะเป็นเตียนอัน
អ ឺ
ถวายก็อ้อยบริวารตูถวายต่อสำเร็จเลย
ឲ្យโชค ឲ្យលៀប កូនចៅបើក โชค បើកលៀប ឡា
จงจับรับตูล
ស្រុក ស្រែស្រួលប
สา
ួល
ธุสาธุสาธ
ភ្លៀងក៏ មិនខ្លាំងរាំងក៏មិនយូរក៏មិនខ្យល់ក៏មិន អី
ุ จ้าพลีงเหรอพลีงไงละ
ភ្លៀងពុកតិ
ส้มก็ไม่
ស ាធុ
แค่ซอลจะนับเด้อจ้าอ้อย
យក ទេខ្យល់ យកតែ ភ្លៀង
พัดเฮียกเฮียงตัวน้อยบ่ไปจะนับก็ป้าสเปรย์หนูต้องตึก ก็ไม่ป้าเดิมชื่อเดิมเอ้มาบักเด้อตาใหญ่เด้อได้เตร
สาธุ
สาธุสาธุ เปิด ใส่อย่างนี้บอก
เบิกเงินให้โอ้ยบอดบูดเฮ้ย
น้ำแดง เอามาถวายนะคะ
កូនចៅ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรง
ทำกิจการใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จ
ตายาย อันหมดไฟเฮ้ยมัน นึกมันฟันบ้านโอ้ยเต้